ครับสำหรับในคลิปนี้ก็พาท่านผู้มีเกียรติ มารับชม บทบาท ที่เปลี่ยนไป ของทำนองเพลงนะครับ ยกตัวอย่างทำนองเพลง ที่เรารู้จักกันดีเลยนะครับ เพลงสรรเสริญบารมีพระบารมี ข้าวรพุทธเจ้า ครับ เอา มะโน และ ศิลกราน ครับ นบ พระ ภูมิ บาล บุญ ยะดิเรก เมื่อก่อนเวลาเราร้อง มีเสียงทำนองเพลงลอยมา ข้าวรพุทธเจ้าเอามโนและศิลการโนปะภูมิบาลหมุนยาดิเลกเราก็ไม่ทราบว่าเป็นตัวโน้ตอะไรทำนองใด นะครับได้ยินเสียงดนตรี ครับ เสียงทำนองเปลี่ยนไป เปลี่ยนคีย์แล้วนะครับ เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก เปลี่ยนสูงขึ้นอีก ไม่รู้เลยว่า จะเป็นตัวโน้ตใดอะไรอย่างไรแต่เชื่อไหมครับ ถ้าเปลี่ยนบทบาทจากทำนองเพลงที่ได้ยินนี่เครื่องดนตรีอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะไม่มองไม่เห็นได้ยินแต่เสียงนะครับตัวโน้ตก็ไม่มีสักตัวหนึ่ง แต่ถ้า เรามีความรู้ แล้วนะครับหลังจากที่เรามีความรู้แล้วว่า เสียง วรรณยุกต์ดนตรีเป็นอย่างไร นะครับ ผมรู้มาว่าเสียงวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ยสำหรับทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับ คือ 1วรรณยุกต์1 2 1 2 3 1ข้าวรพุทธเจ้า1 2 1 2 3 1เอา มะ โน และ7ต่ำนะครับ7มีจุดใต้7 1 3 2 3เลข3เลข3เลข3นะครับ1ดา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  2 3 2 3 1ตรงนี้ปิด2 3 2 3 1นพพระภูมิบาล2 3 1 2 3ผมรู้อ่ะ ถ้าต่อไปเยาวชนไทยของเราทั้งประเทศรวมทั้งท่านผู้ฟังด้วยทราบ นะครับ1 2 1 2 3 1อ๋อพอเรียนรู้แล้วอ๋อมันเป็นเสียง1 1 2 3นะครับ อ๋อ นี่มันเป็นเสียงที่1เสียงที่2ที่3แล้ว เวลาเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนระดับเสียงไปก็ยังรู้ว่าเป็น1 2 3นะครับผมเริ่มต้นเสียง1ใหม่ครับ เสียงนี้ค่อนข้างต่ำเวลาร้องจะร้องไม่ค่อยได้ และเร็วเร็ว พอเปลี่ยนคีย์1 2 1 2 3 1ยังฟังเป็น1 2 1 2 3 1แล้วยังฟังเป็นข้าวรพุทธเจ้ายังฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีอยู่เลยนะครับ เอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนตามไปเอาตัวสุดท้ายเป็นตัวหนึ่งใหม่1 7 1 7 1 3 2 2 3 2 3 1 2 3 1 2 3อยากจะทราบว่า1 2 3 4 5 6 7 8เป็นเสียงอะไรถ้ามีความสามารถมากพอจำลำดับที่ได้หรือไล่เรียงลำดับที่ได้ก็รู้เลยว่า1 1 1ในลำดับคีย์ใดๆได้ตัวโน้ตใด นะครับ จำได้เลยหรือถ้าจำไม่ได้ก็ไปเอาตารางมาเปิดแต่สำหรับ ท่านที่เพิ่งจะเรียนรู้ตอนนี้ในตอนแรกๆถ้าไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดนตรีถ้าไม่ต้องจำเป็นต้องเจอเครื่องตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นเลยแม้แต่ตัวเดียว นะเพียงแต่มา เรียนรู้ว่าอ๋อเอาเสียงที่ได้ยินนะมันเป็นรูปแบบนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันต่อไปข้างหน้านะครับว่า ทำยังไงเราถึงจะขานเสียงได้ซึ่งกระบวนการขานเสียงผันเสียงไม่ได้ต่างไปจากวรรณยุกต์ในภาษาไทยเลยครับเราเคยขานนะกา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 ขาคีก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 ือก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 ูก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 ูทำนองเพลงหรือวรรณยุกต์ทางดนตรีก็ขานแบบเดียวกันเลยครับเพียงแต่จะต้องมีอะไร กระบวนการบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ต่างจากกระบวนการในการผันเสียงในภาษาไทยเลยนะครับซึ่งตรงนั้นมันเป็นข้างหน้าแต่ตอนนี้เราแค่ทำความรู้จักก่อนว่า เมื่อบทบาทจากแค่ทำนองเพลงธรรมดาเปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนบทบาทมาเป็นวรรณยุกต์ดนตรีความชัดเจนของเสียงเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คนไทยเราหรือใครก็ได้ที่ได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็มีหูทิพย์คือพอฟังทำนองเพลงปั๊บก็แยกแยะออกมาได้เลยนะครับเราเคยมีหูทิพย์ในวรรณยุกต์ภาษาไทยมาแล้วนะครับแต่ต่อไปข้างหน้าเราจะมีหูทิพย์ทางด้านวรรณยุกต์ดนตรีคือพอฟังออกปั๊บ รู้เลยว่ามันเป็นเสียงที่เท่าไหร่ ถ้าเมื่ออยู่ในคีย์ใดๆแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 จะได้ชื่อโน้ตอะไรบ้าง โดยยังไม่ต้องรู้จักตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นยังไม่ต้องเจอเครื่องดนตรี ยังเล่นดนตรีไม่เป็นเลย แต่ร้องเพลงได้แล้วพอเห็น วรรณยุกต์นะเลขวรรณยุกต์กำกับนะ1ตอง1ตองตาม1 1 7 1 7 1ตามตอง2ตาม2ตาม1 2ตาม1 2ตามนะครับขานเสียงออกมาได้เลย เหมือนกับที่เราเห็น วรรณยุกต์ในภาษาไทยเลยครับก็นี่คือบทบาทที่เปลี่ยนไป จากเมื่อตอนนี้เป็นทำนองเพลง มองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอเปลี่ยนมาเป็นวรรณยุกต์ดนตรี นะครับ ความชัดเจนของเสียงมีเกิดมาขึ้นมาทันที แล้วนี่ก็คือเนื้อหา ทั้งหมดทั้งปวงของคลิปนี้นะครับ ก็ค่อนข้างยาวแล้วเนาะ ครับแต่ก็คงชัดเจนที่มากพอที่ให้ท่านผู้มีเกียรติได้เนื้อหาสาระนะครับ ก็ขออนุญาตจบ คลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ครับ